บ้านใครมีกล้วยเยอะจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรดีบ้างคะ จะกินสดก็ไม่ทัน จะทิ้งก็เสียดาย วันนี้แอดมีเมนูง่ายๆ แก้ปัญหากล้วยล้นบ้านมาฝากค่ะ กับเมนูขนมกล้วย เนื้อนุ่มหนึบหอมหวานกำลังดี เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยนะคะ เราใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้เลยค่ะจำนวน 1 หวี ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกล้วยหอมหรือว่ากล้วยไข่แทนได้ โดยน้ำหนักกล้วยทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 850-1,000 กรัมนะคะ ก็นำมาปอกเปลือกเตรียมไว้ เสร็จแล้วก็ใช้มือขยำขยำให้เนื้อกล้วยเละ ได้แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด 120 กรัมนะคะ ตามด้วยเกลือป่น 1 ช้อนชา แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีก 70 กรัมค่ะ ความหวานตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความหวานของเนื้อกล้วยด้วยค่ะ ก็ขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายดีนะคะ เสร็จแล้วก็ตามต่อด้วยแป้งข้าวเจ้า 180 กรัม แป้งมันสำปะหลัง 50 กรัม แล้วก็แป้งเท้ายายม่อมอีก 25 กรัมค่ะ แป้งตัวนี้ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นแป้งมันสำปะหลังแทนได้นะคะ ก็นวดคลุกเคล้าให้เข้ากันจนไม่เห็นเม็ดแป้ง จากนี้ก็ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปค่ะ วันนี้แอดใช้ทั้งหมด 150 กรัมนะคะ ก็ขยำขยำให้เนื้อมะพร้าวกระจายตัวให้ทั่ว จากนี้ก็ใส่กะทิตามลงไปค่ะ วันนี้เราใช้กะทิทั้งหมด 250 ml นะคะ เราจะผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราจะพักแป้งขนมไว้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีๆนะคะ ก็ปิดฝาวางพักไว้ที่อุณหภูมิห้องได้เลยค่ะ ระหว่างรอเราก็มาเตรียมมะพร้าวสำหรับโรยหน้าขนมกันค่ะ ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึกขูดเป็นเส้นนะคะนำมาขยำกับเกลือสักเล็กน้อย เอาแค่พอออกรสเค็มนิดๆนะคะ เมื่อครบเวลาก็ให้ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นึ่งถ้วยตะไลรอไว้ ได้แล้วก็ยกถ้วยลงจากเตานะคะ แล้วก็หยอดขนมใส่ลงไปเลยค่ะสำหรับเมนูขนมกล้วยนะคะ สามารถหยอดให้เต็มถ้วยได้เลยค่ะ ตัวขนมของเราจะไม่ได้ขึ้นฟูอีกนะคะ เสร็จแล้วก็โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูดขาวที่เราเตรียมไว้ปริมาณก็ตามชอบเลยค่ะ จากนี้ก็นำมานึ่งในน้ำเดือดเป็นเวลา 15-20 นาที ขนมของเราก็จะสุกดีแล้วนะคะครบเวลาขนมของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ก็ยกลงจากเตานะคะ วางพักขนมไว้ให้เย็นสนิทก่อนที่เราจะแคะออกจากถ้วยกันค่ะสำหรับสูตรนี้เราจะได้ขนมทั้งหมดประมาณ 50 ชิ้นนะคะ ถ้าใครต้องการทำในปริมาณที่มากๆ ก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ คูณ 2 คูณ 3 ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะขนมออกจากถ้วยกันค่ะ ใช้ปลายด้ามช้อนแบบนี้นะคะ หรือว่าใครมีไม้พายจะใช้ไม้พายแคะก็ได้นะคะ กดปลายช้อนให้แนบกับถ้วยค่ะ ขนมของเราจะได้แคะออกมาได้ง่าย ๆนะคะ นี่ค่ะสำหรับเนื้อขนมที่ได้ก็จะมีความนุ่มหนึบนะคะ รสชาติหอมหวานกำลังดีเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆ ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ